มาครับทุกคน นี่ผมทำแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาลองรถทหารกันนะว่ารถทหารมันดีไหม โอเค สีนี้ได้นะ มั้งนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาลองกันเลยนะครับ โอเคนะครับเข้ามาแล้วแหลกๆหน่อย มันก็เป็นเรื่องปกติ มา โอเค ไอ้นี่ดอกด็อกแท็กนานอยู่นะ เฮ้ยเขาแถมน้ำมันมาให้แล้วเว้ย ตึงจัด เดี๋ยวผมก็จะใส่ล้อก่อน หุ้ยล้อใหญ่อยู่นะ เฮ้ยผมว่ามันมันดูดีนะ เฮ้ยมีไฟด้วย ผมเห็นแล้ว มีสวิตช์ไฟด้วย โอเคนะ มันแหลกๆยังไม่รู้นะ เอ้ยมันมีด้านหลังด้วยเหรอ ใช่ปะ โอเคอันนี้ด้านหลังนะ ครับ ใส่เครื่องครับ เอ้ย เติมน้ำมันก่อนก็ได้ เอ้ย ใส่เครื่องก่อนก็ได้ เออ มีปุ่มวิ่งแต่ก็ไม่ได้วิ่งเนาะ เหมือนทำให้คนดูลำบากอะเนี่ยหรอ โอเค ได้แล้ว ปิดฝากระโปรง ปรับ เติมน้ำมัน hold to fuel โอเค เต็มแล้วก็ขึ้นรถสิครับ ผมดูความเร็วไม่ได้อะเพราะว่าผมซูมไม่ได้ด้วย ตอนนี้ผมก็จะจะดูว่ามันพลิกได้ไหมอะ ความเร็ว เออ ผมดูที่เสาไฟนะว่ามันผ่านเร็วไหมถ้าผ่านค่อนข้างเร็วก็ได้นะ ผมทดสอบในพื้นหญ้าเว้ย มันจะได้แบบ โอ้ต้นไม้ล้มต้นไม้ เอ้ย เครื่องมันสูงสุดแค่นี้เหรอ เออ เดี๋ยวผมก็จะไปค่อย เดี๋ยวผมก็จะไปเช็คที่ห้า เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ เสียงเครื่องบิน นึกว่าเสียงแตรรถ โอ้ย ดุ้งหมด เดี๋ยวผมก็จะแวะไป ห้าพัน เมตร โดยไม่เติมอะไรเลยนะ ถ้าหมดกลางทางก็เรียบร้อยแน่นอนครับ หนึ่งพันเมตรแล้วทุกคน ผมว่ามันเร็วไม่สุดอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ปรับกราฟิกก่อน มัน มันดูแหลกๆอะ โอ้ แม่งพื้นที่ก็จะเต็มด้วย เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ หน้าปัดรถดูไม่เห็นเลย เอาหยุดตรงนี้ โอเค ก็หยุดได้อยู่แหละ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเช็คออยเช็คอะไรก่อนนะ เช็คเป็นเรื่องปกติ โอ้กินโคตรเยอะ จากสิบแปดลิตร กินไปสิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง กินไปหกลิตร ตึงจัด มาดู มาดู มาดูหม้อน้ำกันนะทุกคน สี่จุดสาม ปกติ โอ้โห เครื่องอย่าพูดถึงเลย ไม่ ผม ผม ผมว่ามันได้แค่นี้แหละ <laughs> รถทหารไป ไปได้ไม่ไกลแล้ว โอ้โห โอ้โห ยัง ยังกด ยังกดไม่ได้นะ ยังกดที่ตัวรถเพื่อพลิกไม่ได้นะ แปลว่าเราไม่สามารถกดพลิกรถได้เว้ย โอเคนะครับทุกคนก็แค่นี้นะ ไปแล้ว